ให้ผมถือใช่ไหม
ใช่
นี่ไง
ใช่ดรต้องถือค่ะ
เจ้าหน้าที่มาเนี่ยอร่อย
ตื่นแต่6 โมงอะหนูอะ
ไม่ต้องเดี๋ยวถ่ายเอง
ช่วงที่พี่ตีมาผมลงเข้าไปถ่าย
ตอนนี้เขาออกได้หรอครับ
ไปเป็นกรรมการตำรวจในสภา
เดี๋ยวเป็นเลขาไปเนี่ย
เดี๋ยวโคตรโชคดีที่หนูไป ที่ร้านไม่มีลูกค้า พอหนู บอกว่าหนูทำนั่นทำนี่
รุ่นน้องนี่เรียนพระปกเกล้าด้วยกัน ตำแหน่งอะไรวะผอเหรอ ผอเรื่องทางเมฆครับ เป็น ผู้ทรงคุณวุฒิของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มาร้องเรื่องจริยธรรมของ ครับเป็นกรรมาธิการและเป็นสสอันนี้เราอยากมีการดำเนินคดีเกี่ยวกับเว็บพนันฟุตบอลและฟอกเงินเราทำชนพัฒน์สามารถทำได้ไหมยังเป็นอยู่ได้ไหมแค่นั้นเองครับไม่มีประเด็นตัวอื่นเพราะว่ามันเหมือนกับหน้าที่โดยตรงสามารถตรวจสอบได้ก็เลยมาขอความเป็นธรรมด้วยครับรุ่นน้องนี่เรียนพระปกเกล้าด้วยกัน
โน้ตพี่ก็มองผ่านโน้ตพี่ก็มองผ่าน
ตำแหน่งอะไรวะผอเหรอ ผอเรื่องทางเมฆครับ เป็น ผู้ทรงคุณวุฒิของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มาร้องเรื่องจริยธรรมของ ครับเป็นกรรมาธิการและเป็นสสอันนี้เราอยากมีการดำเนินคดีเกี่ยวกับเว็บพนันฟุตบอลและฟอกเงินเราทำชนพัฒน์สามารถทำได้ไหมยังเป็นอยู่ได้ไหมแค่นั้นเองครับไม่มีประเด็นตัวอื่นเพราะว่ามันเหมือนกับหน้าที่โดยตรงสามารถตรวจสอบได้ก็เลยมาขอความเป็นธรรมด้วยครับ <laughs>
ครับผม เรียบร้อยครับ
การกล่าวหาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับ เป็น
ครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ก็ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ทางสำนักงานปปช.ก็จะรับเรื่องลงทะเบียนรับเรื่องนะฮะก็จะส่งให้สำนัก ที่รับผิดชอบดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปครับ
ครับครับพี่ครับ
ครับ
อะไรในฐานะอะไรคะและจะให้ปปช.ตรวจสอบเรื่องอะไรคะ
ครับวันนี้ก็เรียนสื่อมวลชนและพี่ๆน้องๆนะครับวันนี้ผมได้มาร้องเรียนให้ปปช.ตรวจสอบเรื่องจริยธรรมผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับในตำแหน่งของสส กับกรรมาธิการตำรวจนะครับก็คือของท่านสสชนภัทรนาคสัวนะครับหรือเสี่ยกิจนะครับอดีตประธานสโมสรฟุตบอล นครศรี FC นะครับ ว่าท่านถูกดำเนินคดีเรื่อง เว็บพนันแล้วก็ฟอกเงินเนี่ย การดำเนินคดีของท่านเนี่ยมีระหว่างดำเนินคดีอยู่คราวนี้ท่านเหมาะสมที่จะดำรงตำแหน่งหรือไม่เราก็เลยมายื่นให้ปปช.ซึ่งเขามีอำนาจหน้าที่โดยตรงในการตรวจสอบได้นะครับไม่ได้ว่าท่านผิดหรือถูกนะครับเพียงแต่ว่าเราอยากให้มีการตรวจสอบผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งการเมืองเนี่ยเขาต้องโปร่งใสตรวจสอบได้แค่นั้นเองหากท่านผ่านการตรวจสอบของปปช.แล้วเนี่ยทุกคนจะไม่ต้องสงสัยว่าท่านเนี่ยมาดำรงตำแหน่งตรงนี้เหมาะสมหรือไม่เพราะ เราเดินตามกฎหมายครับกฎหมายเปิดช่องไงเราก็เดินตามอย่างนั้นนะครับในฐานะที่ผมเป็นประชาชนคนหนึ่งแล้วก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ไม่อยากให้ ไม่ว่าสสหรือกรรมาธิการซึ่งไม่ถูกต้องอยู่ในตำแหน่งนะครับแต่ถ้าเขาถูกต้องก็ยินดีส่งเสริมให้ท่านดำเนินไปว่าท่านไม่เกี่ยวข้องหรือเกี่ยวข้องก็เลยเอาเรื่องนี้มาร้องเรียนที่ปปช.ครับ
แล้วหลังจากนี้แล้วท่านดรจะทำยังไงต่อคะจะดำเนินการยังไงต่อไปบ้าง
ก็ส่วนหนึ่งก็คือของปปช.ใช่ไหมครับส่วนสองก็คือก็เดี๋ยวเราต้องไปร้องเรียนที่ DSI ต่อนะครับของ DSI สำนัก DSI ซึ่งเป็นหน่วยงานกลางซึ่งมีศักยภาพในการดำเนินการฉะนั้น หน่วยงานอื่นๆไม่ใช่ไม่มีนะครับมีครับแต่เพียงแต่เราว่าถ้าเป็นคดีใหญ่ๆซึ่งเป็นผู้ดำรงตำแหน่งการเมืองซึ่งมีตำแหน่งทั้งสสและกรรมาธิการด้วยเนี่ยต้องอยากให้ส่วนกลางซึ่งมีศักยภาพสูงเนี่ยดำเนินการแล้วก็ให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายทั้งผู้ถูกดำเนินคดีแล้วก็ประชาชนที่เสียหายเกิดจากเรื่องนี้ครับ
สุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะเสริมอะไรไหมครับ
ก็ฝากเรื่อง ผู้ที่มีตำแหน่งการเมืองเราก็ต้องพร้อมให้เขาตรวจสอบนะครับแล้วก็ในทางการปุ๊บเนี่ยเป็นเรื่องที่ถ้าท่านถูกต้องเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีกับท่านเลยนะครับทางผมก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรกับทางท่านแต่เพียงแต่ว่าในตำแหน่งสสหรือกรรมาธิการเนี่ยที่มาเป็นเนี่ยคุณต้องโปร่งใสตรวจสอบได้แล้วก็ต้องไม่มีเรื่องมัวหมองแค่นั้นเองไม่งั้นในอนาคตนะครับคนที่มีพฤติการหรือพฤติกรรมไม่ถูกต้องก็จะเข้ามาอยู่ในวงการของ นักการเมืองหรือ กรรมาธิการต่างๆโดยที่ เป็นผู้บริหารประเทศและดูแลประเทศแต่ตัวเอง ยังไม่สามารถที่จะพิสูจน์ตัวเองได้ว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ฉะนั้นก็อยากให้เรื่องนี้โปร่งใสให้คนอื่นๆเห็นเป็นตัวอย่างว่าการเข้ามาอยู่ในวงการการเมืองแล้วเนี่ยหรือเป็นนักการเมืองแล้วเนี่ยคุณต้องพร้อมให้เขาตรวจสอบทุกมิติครับ ได้ครับ